ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 20 กันยายนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด cz455 นะครับ ลำหนา ใส่ชุด cz455 ลำหนานะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงวามินนะครับ แกะลายตรงกำคออย่างเดียวนะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำหมดนะครับ cz452 455 457 นะครับ อาร์มสกอร์ M1400 มีทั้งด้ามสั้นต่อท้ายพับทรงยาวนะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ถ้าก็มาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แรงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ ลงส่งงานเรื่อยๆนะครับ ตามรับชมกันได้ครับ
Niggas in my grill tryna phase me.